อ่าเฮา รถรถห้างครับ <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวลงพ่อเลยดีหัวหลอนภาษา
<laughs> หิวข้าวก็หิว รถก็ห้างครับหัวเทียนบอดครับ
รถกลาง
นะครับมีแค่ดีมีรถมีรถดัน
คนในทางของตีเหี้ยลงหัว
เขานางนะคุณครับเขี่ยลงหัว
ไปเพียลงหัว
แม่ลุงไง
พวกเจ้าสิทานลงหัวตัว
ครับยันเราได้บัดนี้
สารดมดม
โอ้ ลงหลุมครับบัดนี้
หัวหน่อยเดี๋ยวหยุดหยุด
โอ้
อันตราย
หลุมใหญ่ญาติ
อ่ะโอ้โห
หลุมใหญ่
ยูยู ซอยกันครับซอยกัน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เออเออเออยันยันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยพี่ก็จะผ่านแต่ละหลุมเนี่ยครับ
เลี้ยวเอ อ
นี่พี่บ้องอาจ
ทีมงานเอาล้อดันเอา
มา
ลงหาตกลง
ให้ขึ้นรถแน่
อ่าบุญบุญบุญ
เห็นมันบกคร่องเนาะมันดึงดึงดันดัน เห็นคือบูลลี่เนี่ยเป็นอะไร โดนกันด้วยเสียหลักกันนะ
บุญบุญฮะฮอดบ้านไงบ่เนาะประมาณประมาณ
ว้า
ว่าสามกิโลนี่แหละครับสิฮอดบ้านนี่
ไปลงเล่นไฟอีก
เนี่ยเห็นหลังคาอยู่แต่มันไกลอยู่
เห็นหลังคาอยู่
เออลงเล่นไฟอีกงุ้มหวยอ่ะ
โอ้
ช่าง
โอ้ฟัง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  ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
อุ้ยไปถึงนะคะเดี๋ยวเอาเสือไป
ได้มิมก็ได้มิมตั้งหลายครับมื้อนี้
โอ้ยเห็นนะโอ้ยนะรถ
พูดอ่ะ มีห้างหาห้างมิมใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวรถห้างครับบาทนี่ ทีมงาน
ว้ายพี่อัพไปอยู่ข้างหน้า
อ้าวมีเปียพร้อม
โอ้ยพี่พี่อัพพี่พี่อัพเขามาขี่หรอครับ เขาจอดไว้
สบายปะ
เขาขี่คือเขาจอดปะ
เอิ้นบื้นบื้น ยันครับดุดดุดดุด
เลี้ยวเด้อไอ้อาร์ต เลี้ยวเด้อเลี้ยวซ้าย
มีหมังเดียวเยอะปะ
มีทางเลี้ยวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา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 ทางกันหน่อย
เลี้ยวเด้อ มีทางเลี้ยวอยู่
เฮ้ย ไปเรื่อยๆเฮ้า
มีทางเลี้ยว
หลุมใหญ่หลุมใหญ่
แน่
โย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวผ่านหลุมผ่านหลุมครับโอ้ยัน
ผ่านสุดนะ
หัวก็ได้ เอ้ยต่ำต่อครับ
อ่า
อ่ะ ทีมงานไม่รู้จักเด็ดไม่รู้ <laughs>
อ้าว
อ๋อเร่งเลยเร่งเลยโอ้ยไปเลยไปเลย
เออบ่เป็นหยัง
มาเลยมาเลยโอ้ยโอ้ย โอ้
อันนี้ลุงไงก็มูเลย
ย ถนนกับมุนเอเล่ครับ
โอ้ยหลุมเลยก็มูเลยถนนก็คืออย่างนี้แหละครับ
ปวดแขนครับปวดแขนแล้วบัดนี้
ตัวนั้น
ความมันความห้าความมวนหาอยู่หากินน้ำ
งานนี่ละน้องแพทย์ก็พี่พอได้
ถนนก็ยังเฉียมขากไงมาทับอีกละ
ทงน้ำทาเฮ้ามือนี่
ทางที่สองแม่นว่าพ่อ แม่นว่า
ไอ้หยัง
ได้ตรงนี้ละทางที่สอง ทำวัดบ้าน
วัดบ้าน
นี่นะผมก็มาหาอยู่แถวนี้แหละบ่ได้ห้อยบ่ได้ห้านเอานี่
บ้าน ทางพุ่นเลยล่ะ
ทางพี่
บ่แม่นบ้านพุ่นบ้านเฮาอยู่ทางนี้บ้านทาง
บ้านเฮาทางภู
นี
อันนี้บ้าน
่
บ่ทันฮอดบ้านง่ายดอกครับบ้าน
เสียงหยังนะว่า
ไปเรื่อยๆ
บ้านเฮาทางภูบ่ บ้านตัวทางพี่
หัวเทียนบอด
อันนี้ ทางบ้าน ไม่เห็นสีเสาอ่ะ
โทรศัพท์อย่าตกมือเด้อ
ยังวะ
แค่รถนี่ละสิตก
โทรศัพท์อย่าตกเด้อบัดนี้
โอ้ยรถนี่ยังเนาะมาจากจอดทางนี้
รถตันข้างกันไหน
รถทำน้ำแตงอีกแล้วบัดนี้
ลงข้อกันรถไถ
เฮาสิถิ่มซาเล้งไว้นี่วะ
แม่ม
แต่ว่าถิ่มซาเล้งไว้นี่เถอะ
ซาเล็กปะคะซาเล็ก มอไซค์ โอ้
มอไซค์พ่วง
ว่าท่า
บ้านอีกโดนเติบอยู่หรอกครับ
ได้ครับ
คิดว่า
เอาบ่หนู
รถเอเขาเอิ้นรถอิหยังเนี่ยรถลากเลย
นั่นนั่นนั่นก็
สเรก
<laughs> ลากเข็นรถครับนี่มื้อนี้เข็นรถครับ
ต้องขอลง แล้ว
รถใหญ่เสียก็มีรถ ไอ้นั่นดึง มอไซค์เสียซาเล้งเสียก็มีมอไซค์ลากครับเนี่ยมื้อนี้
โย่โย่โย่
นี่มีรถยู่พร้อมเนี่ย ม่วนว่าเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยม่วนว่าเด็กน้อยอ่ะ <laughs> ม่วน เพราะว่าแดดคักแดดเนี่ยครับพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้ ครับทีมงานรถฮ่างมื้อนี้ หัวเทียนบอด เห็นเขาในหมู่บ้านบ่ล่ะครับบัดนี้สิฮอดบ้านแล้วทางหน้าบ่ล่ะ
ประมาณหนึ่งกิโล
อีกหนึ่งกิโลครับ
ต่อเพลงระว่างขา
ความเร็วแบบนี้ร้อยยี่สิบครับตอนนี้ <laughs> ร้อยหนึ่งไม่ได้ขี่ขี่แค่ยี่สิบครับ
ร้อย ร้อยหนึ่งฝากไว้
<laughs> ร้อยหนึ่งฝากไว้
อันนี้ไม่ได้อ่อย
<laughs> นี่ละห้างอยู่นี่แหละก็บักพ่นล่ะหมาอะไรอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยเยี่ยมหนาวอ่ะ
<laughs> หมาเนี่ยหนาเพิ่นว่า บ่อายบ่เฮ้ย
พอละ
อันบ่รถห้างเล็กกว่านี่ก็สิได้หลายกว่านี้แล้วครับมิมก็ได้ ตอนนี้มิมกับห้างก็สิแตกมาแล้วครับลำบากลำบนมื้อนี้ มิมใหญ่ๆก็ได้ เขาน้องแบงค์น้องน้องเพียน้องเพียงถือห้างใหญ่ก็มู
ตอนน้ำมันย่อยไปละ
แต่น้องเพียงยกมือดูห้างใหญ่ๆอ่ะบ่
แตกหมดแล้ว
น้ำมันย่อยไปแล้ว
แตกเบิดเลยพุ่นน่ะโอ้ยเสียดาย ไปตัวกินเฮา ไปดอง ครับเขาบ้านโนนม่วงแล้วเมื่อกี้มาจากบ้านโนนโจดสุรินทร์นะครับเมื่อกี้นี่ ที่เขาโนนม่วงพยัคฆ์สารคามแล้วครับบ้านนี้ เดี๋ยวบ้านแล้วนะครับเด้อบ้านนี้ ไปแล้วครับบัดนี้ เข้าบ้านแล้วครับเข้าบ้านแล้วจะได้ไปแบ่งน้ำหวานกันแล้วครับบัดนี้
เทพมาแล้วเด็ก
เอาบ้านเขาซ่องบ้านนี้ อ่าน
ถึงที่หมายโดยปลอดภัย
เด็กหน่อยม่วนคักเด็กหน่อยมื้อนี้ เอาไป ฟังเสียงซื้อตำหูมากินข้าวเฮาบัดนี้
นั่นถ้าเอาอีกข้างหนึ่งอยู่เท่านั้น
หาส้มตำมากิน
นั่นทางหนึ่งอยู่ตรง
ห้างหนึ่งอยู่ทั้งต้นไม้นี่ครับแต่บ่เอาดอก
เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน
เอ้าคือหาย
บ่ทันหาย
เฮ้ย
คืออะไรล่ะ
นั่นดิ
หาตามีมหลายอยู่มืออยู่บ้านก็มีอยู่ห้างหนึ่งครับ ห้างบักใหญ่นี่
หอยไว้สลัน
หาห้างนก เป็นยังไงครับความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงเมียปะ
มา ขาเป๋
คนซาเบิร์ดบ้านมึงมาบอกเตะเป๋เตะใส่แตกเลย
เจ็บ
ตำหุงกันได้เสียบ
สองเข้ากับเป๋
ตอนได้ก็แซ่บว่าแต่เข้าปาก
ตั้งซื้อไล่กูยังมาซื้อเป๋
เอามานี่แบ่งแบ่งอย่าไปหอยไว้นะมาว่างไว้นี่มาว่างไว้เตียงนี่มามึงผลงานห้องมึงนี่
เอาเอาถาดมาร้าน
เออถาดมาไป
เป๊แพง
เอาผ้าเข่ามา
เดี๋ยวถาดไป
ผ้าเข่าร้าน
เอาว่างไว้เลย
ว่างไว้นี่เตียงนี่แหละ
ว่างวันนี้เขาสิจัดลำดับฉากนะ
โอ้ยมัน
มึงหูจักบ่มึงมึงเคยมึงมึงหูจัก acting บ่ แหมแยกเคาะ
เด็ดโคกว่าจัง
ถาดมา
อันนั้นมัน acting ล่ะต้องเพลงไปแล้ว
จะเกียร์บ่จะเกียร์ยาบำรุงในถุงกางเกงบ่
อยากเจอยาบำรุงดิ
จะเกียร์บำรุงในถุงกางเกงบ่
บำรุงทุ่งเก่ง
ยาซียาพักกันไปจกกางเกงมั่วแท้เด็กหน่อย
ห่อนเติบว่ะ
อ๋อนี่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 ไปได้ไปซื้อตำหง
ไกลปะ
เงินเงินอยู่ในเสียว่อมมันไปไปก็ได้เสียว่อมมีว่างอยู่ซาเล้งกันไป
ให้กระแบงไปซื้อตำบักหุ่ง
ซื้อหงปิ้งไก่เด้อ
ซื้อไอติมน้ำบ่ได้ติ
เออ
ว้ามันจะไข่
อากาศร้อน
แล้ว
กระแบง
เอาน้ำแข็งโอ้ยห้างมีมีไง
ไอติมมันมันนี่ร้านขอน้ำแข็งหลอดเขาพุละก้อนดูดมาสู
เงินอยู่ในหันในกระเป๋าเสีย
เนียนไกลวะ
เดี๋ยว
ไก่ไก่ไก่
กันไกล
ปะ
บ่
ตักเพลงไปว่าได้
ตัดนี่มัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยากนอน
ไปอยากจะไปใส่ยาก
จะได้ครับว่า เออ
เหี่ยวลงปัดอันนั้นวะ
วางเลยเสียดายครับมิมห้างนี่ใหญ่ครับคือว่าเป็นห้างแกงเกิดเลยห้างนี้
แล้วมันก็เละ
แล้วมันก็เละ
แบ่ง
สีมือต้องแบ่ง
น้องแบงค์วงเสลอ
นี่ครับห้างใหญ่ๆโอ้ย
กิน
น้ำเปียกน้ำแข็งมีอยู่
น้ำแข็งมีแล้ว
เอาน้ำใส่ซื้อ
นี่เราเขาเอิ้น
ถ้าขนาดห้างหน่อยให้ถือก็ยังเละ
ห้างสูติบัตรเกิดห้างสูติบัตรแข่งเกิด
อันนี้ต้นมะม่วงครับ
บ่รู้ใครได้ได้ไปบ่
ร้อยหนึ่ง
โอ้
ร้อยหนึ่ง
โอ้โอ้เสียดายอันนี้นี่ห้างนี่ห้าห้างโรงแรมได้นี่ครับ
นี่
เดือนหา
ทางเหล็ก
ตัดสุดนี่ห้างกอไผ่
นั่นครับ
ห้างกอไผ่
โอ้
แต่ห้างใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้
นี่ห้างแรก อู้แม่วะ
อื้อหือเต็มถาดเต็มถาด
แม่
นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง
ง่าสร้างนี่ยัง
นี่ครับน้ำหวาน
น้ำหวานโยด
น้ำหวานหยดจาก
รถห้างรถห้าง
ไอ้
รถห้างเลยไปต่อบ่ได้
งานครับเลยพ่อก่อนหยุดการหามือนี่รถห่างก่อนเสียดาย
เชียวแม่มาขาย ป้าดไออาร์ตมึงแม่มัน
ใช่ครับผลงาน
อืม
รถห่างก่อน แม่มันก็ไต่ลึบลับลึบลับอยู่นี่แหละครับ
นี่ครับ
ฝากกดติดตามทีมงานได้เด้อครับเด้ออัดไลพางสร้างศิลป์ทาง YouTube เฟสบุ๊ค
นี่ครับแม่ครับ
กับอัดไลพางสร้างศิลป์คือกันล่ะครับสิกินข้าวสวยครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ล่ะครับหิวข้าวเมียรถกระห้างครับมื้อนี้คลิปรถห้างมื้อนี้
ได้มาสี่ห้างครับ ได้มาสี่ห้าง
เอาละครับสวัสดีครับ
นะโม
ยิ้มหวานเดือนหายิ้มเดือนหาเต็มๆครับนี่ห้างมันแตกรถกระห้างมื้อนี้ มันก็เลยได้ส่ำนี้แหละครับมันเลยเป็นมุนๆ นี่ครับน้ำหวาน เต็มๆงามๆครับผม สดๆมื้อนี้ ลูกลูกอันนี้เป็นลูกเพิงเนาะนี่เนาะใหญ่ๆนี่เนาะ
เอ้ย
เนี่ย เนี่ย นี่ เห็นบ่
แมน
นี่เพิงอันนี้
แมน เผิงกำพร้า
ขี้เพิง นี่ขี้ผึ้งขี้ผึ้งส้ม
นี่นี่เผิงตัวใหญ่สิ
ไม่ใช่ส้ม
นี่
นี่เพิง
นี่เผิงกับมิม
ลืมต่อเพิง
มิมกับเผิง
มิมตัวน้อย
อืม
อย่างมิมขั้น
นี่เผิงกำพร้ามันไป หน้าผาไปหยังบ่ทันเพิ่นว่าแต่ว่าผู้เฒ่าบ่ฮู้
อืมเป็นกำผา ขี้เพิงสมดีดีผมมักกินหม่องนี้ครับ น้ำเพิงไงนี่ข้างนี้แม่ตู้แบบ
เอียง
หลายครับมันโยนลงไป ตกใต้ขี้ดิน
ไม่ได้ตกที่ดินดิ
ทางอยู่ไผตก
ห้างห้างตก
ฮะ
ผมหยิบนี่มันหลุดนะ
อ๋อที่ว่าที่เอามาแล้วมันตกเมียมันแตกใส่
โอ้
เออ
ห้อง
แตก
ไอ้มันเป็นหยังวะ
ผีดาด เป็นตุ่มบ่
บัวมันกระเพาะมัน
เนียงออก
นี่แหละครับนี่แหละครับ
มันเป็นไงก็หน่อยมัน
เดือนห้า
นะ เป็นไง
ของแซ่บมื้อนี้
กระเพาะมันกระเพาะมันกินเขาคือบ่มีกระเพาะนี่เป็นลม
เอาลุงพี่ลุงแพนเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวห้างเลย
ยังบ่
ถ่ายวิดีโอไว้ให้มึงเลยสิ
เนียงว่าได้
เอาตรงนี้ อันนั้นอันนั้นมันก็ละอันนั้นน้ำหวานในถุงเด้อเนี่ยตัวนี้ ไปผู้เฒ่าไปกินของเขาไปหยังดอกผมจะเอาติ๊บเขานำ
นอนกำลังนอน
อืมแต่ลองนอน จะได้แดง ตกใส่ขี้ดิน
ลุงอื้อหือสัน
เอาถุงให้ลงไป เดี๋ยวติ๊บเขานำ
ปอปอ
เงี้ยไปเขาเอ็มต่อไป บ่ก็คนแท่งไปติกาไปต่อยเพิ่น หัวเพิ่นนี่สิ เดี๋ยวถาเพิ่นบ่อยู่ก่อน เพิ่นคำคือปลาแตงก็ไปเอาหลักเอาได้
ค่อยไป
แม่น แต่ผมเอาติ๊บเขานำ
ปลาแตงไปอยู่ข้างเฮียน